กระเพราแดงมีรสเผ็ดฮ้อน จัดว่าเป็นยาอายุวัฒนะ กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยางศรีเมืองใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีกระเพราแดงมาฝากครับผม น้ำมันกระเพราแดง ซ่อยไล่ยุงและแมลงทั้งปวงครับผม ซ่อยป้องกันหวัด เฮ็ดให้ร่างกายอบอุ่นครับผม กระเพราแดงซ่อยแก้ซางตานขโมยในเด็ก โดยใช้ใบคั้นน้ำดื่ม กระเพราแดงใช้ใบคั้นน้ำดื่ม แก้อาการคลื่นเหียนอาเจียนทั้งปวงครับผม กระเพราแดง ใบซ่อยขับลมในกระเพาะ แก้อาการปวดมวนท้องทั้งปวง กระเพราแดงใช้ฮากต้มดื่ม ซ่อยบำรุงธาตุ ซ่อยแก้ธาตุพิการ ใช้ใบยับยั้งสารอัลฟาทอกซินที่มีในพริกแห้ง อันเป็นสาเหตุแห่งการเกิดโรคมะเร็งครับผม กระเพราแดงใช้ใบซ่อยขับไขมันส่วนเกินและน้ำตาลออกจากร่างกาย ซ่อยป้องกันการเกิดโรคเบาหวานครับผม ทั้งต้นต้มดื่ม ซ่อยลดอาการบีบตัวของลำไส้ครับผม ทั้งต้นต้มดื่ม ซ่อยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร ซ่อยละลายไขมันส่วนเกิน ซ่อยขับน้ำดีครับผม กระเพราแดง ใบซ่อยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค ฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางชนิดครับผม ใบตำคั้นน้ำผสมเหล้าโรง ทาแก้ลมพิษ คัน กลากเกลื้อน ทาหัวหูด หูดจะหลุดหายภายใน 7 มื้อครับผม ใบตำคั้นน้ำ ร่วมกับน้ำซาวข้าวแก้พิษตะขาบ พิษแมงมุม แมงป่องครับผม ใช้ใบ 1 กำมือ ปรุงอาหารให้สตรีหลังคลอดบุตร ซ่อยขับน้ำนม น้ำนมมาหลายครับผม ใช้เมล็ดแช่น้ำ 1 ช้อนแกงให้พองโต ผสมน้ำ 1 แก้วรับประทานตอนเช้า ซ่อยในการรักษาโรคความอ้วนครับผม สำหรับกับผมพ่อโยมื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พ่อโย กราบสวัสดีครับ